พี่น้องมากินข้าวก้อยไข่มดแดงกับก้อยไข่มดแดงกับยายเด้อพุ่น
ป้า
ฤดูกาลไข่มดแดงเด้อจ้ะพี่น้องเด้อตัวนี้เฮ็ดเผ็ดตัวนี้เฮ็ดบ่เผ็ดจ้ะอ้าวก
ปิาดแล้วตีมึงจะมาก้อยเอากระดอกกระเดียแต่ผู้ใดจะมากินซอยมึงอยู่นี่
น ให้กิน อ้าวกินกินอีตีมันบ่เฮ็ดหน่อย
ก้อยสดกินรส ไม่ต้องไปยอม
สดเลย
ทำยังไงเลย
อืมเอา
อืมอันก้อยไข่มดแดงค่ะพี่น้อง
กินคำใหญ่ๆไปเลยไม่ต้องไปยอม
แจ่ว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 
ห่อน
อากาศร้อนคักบาดนี่โอ้ยไข่มดแดง
มาเด้อลูกหลานได้กินก้อยไข่มดแดงยังมันคักแซ่บ
ถ้าซื้อบาทเนี่ย
อืม
ก็เท่านี้
อืม
ห้าร้อยกับ
ห้าร้อยสามร้อยเหยียบพอพันมาปีน
เต
อืม
ละเอาละปะเนี่ย
แปดร้อยห้าร้อยกับสามร้อยแปดร้อยพอดีจ้ะปีนี้ซื้อไข่มดแดง
แม่บ่ได้เด้
เอาฮ้อนๆเออไปแย่บ่ไหวดอกทั้งฮ้อนทั้งมันกัดทั้งหยังอืม
อันนี้แกบ่แกไม่กินบ่
เอาแม่ สมัยตะกี้พวกเจ้าไปหาแย่เองทั้งนั้นเด้อเนาะแม่เนาะ
โอ้ยสิบ่ได้ซื้อจังซี่หรอก
เออเตาะเตาะเตาะกะตา
โอ้ยก็บ่มีผู้หามาขาย
อืมเตาะเตาะกะตาลง
อืมไผก็ไปกินไผหาไผหามัน
เออหากินไปกินมันบ่ได้
อืม
อืม
หาขาย
บ่เคยได้ขายจังซี่
ว่าบ่หาค่ะ
อืม
เนาะ
บ่แม่นสมัยขายเนาะสดเอาเด้อแม่
อืม
ตะกี้เขาไปแย่น้ำเจ้าเนาะใส่กะตา
แม่นมันบ่สมัยขายจังวานล่ะ
เทิงมดเทิงกัดเทิงฮ้อน
ตาข่อยบ่เห็นหุงเด้คันบ่ใส่แว่นตากินข้าว
อืมเฒ่าแล้วเนาะอืมอืม
ตายละตาลายละ
อืม
สดเอาคำใหญ่ๆ
อืมตัวตัวนี้ของเราบ่เผ็ดค่ะพี่น้อง
อืม อันนี้กาว่าสิกินเผ็ดๆอืมคุยคำใหญ่ๆคือ
อืมอัน
อือฮึ
เออ
ยายนี่
สดเอาไข่มดแดงมันคุยบ่ได้ดอกนี่เอราตีตัวนี้ว่ามันร้อยหนึ่งเด้อถ้วยเนี่ย บ่ตัวตัวตัวบ่ทันได้ส่งน่ะนะของอีแม่นี่ประมาณ
ห้าสิบบาท
บ่กว่ากว่า
อื มห้าสิบยังห้าสิบบ่หลับอ่ะ
กว่า ห้าสิบบ่ได้หลายปานนี้
อืม
ส่งละห้าสิบอ่ะ
จังบ่ได้ไหม
ว่า
อืม
กินสูจะเว้าเรื่องราคากูสิกินข้าวบ่แซ่บ
เฮ้ยหยิบสดกินว่ามันแพงติเฮ้
โคตรเอา
เมื่อเว้นนี้มันไปสดอันไปหาแม่โซนจวนแกงขนมเส้นอีมึงเอ
แกงขนม แซ่บแซ่บ
อืม
้ยแนวแซ่บจังแซ่บพุ่นเด้
อืม
ก้อยไข่มดแดงจ้ะพี่น้องอีนี่มันสมงัวพร้อมข้าคันสมงัวไปสุดยอดปะ
แซ่บ
เออมึงซิมเองเที่ยวนั้นกูบ่ซิมกูฟาดเกียบื้อกูบ่กินดิบเนาะก็ฮู้อยู่ช่วงนี้กูงดดิบ
อู้ เข้มว่าแม่น บ่เจียถล่มลงใจ
ฮอดบ้านดงกักเลยติ
อืมอืม
อ่าอยากซิมติ
อืมอืมมาทางอย่างเงี้ยโอ้ยกินหอดยายพรเนี่ย
เนาะ เอาล่ะเก้าสิบเอ็ดปีกินข้าวได้เบื่อยบ่อยนี่สิเอาจั่งใดอายุวันนั่งสุขังพลังพุ่นเด้อแต่กี้มันอึดมันอยากเนาะแม่เนาะเลี้ยงเลี้ยงลูกแปดคนพี่น้อง
สิได้กินอิหยังซะหน่อย
กิน
เอาตาหอยตาปูกันกินเนาะ
กินแล้วต้องให้ลูกกินก่อนเด้อ
แม่นบ่ฮึซะหน่อยๆแม่นเนาะกินบ่เป็น
ลูกอิ่ม เลี้ยงลูกแปดคนแล้วว่าให้ลูกกินแล้วลูกกินอิ่มแล้วจังมาเล็มลูกกินจ้ะพี่น้องแต่กี้บ่ได้มีแบบกินจั่งซี้ลูกแปดคนนี่ถ้าลูกกินอิ่มเรียบร้อยแล้วพ่อจังพากันมาเล็มกินจ้ะเหลือลูกจังมากินแล้วว่าก็เลี้ยงบ่ยากเด้อล่ะซี้นแห้งซุปขี้เถ้าทุบๆสีกให้ผู้ละหน่อยเนาะแม่เนาะก็อิ่มปั้นข้าวให้ผู้ละปั้นละปั้นเด้อพี่น้อง
กล้วยก็แม่นกล้วยล่ม
เออควายควายล้มควายหยังจั่งซี้เพิ่นก็แล่ซี้นขาย
อืมบ่ขายได้ล่ะเขาพากันไปเอามา
พูดละ ติไปแบ่งกันติแม่บ่ได้ขายเนาะ
เรือ ไปปาดอืม
ควายล้มควายเฒ่าควายหยังอืมบัดนี้ก็มาเฮ็ดซี้นแห้งตากไว้ให้อ่าบัดนี้ยามซายข้าวร้อนร้อนก็มาสุบเถ้าสีกปั้นลูกผู้ละนิดละหน่อยจ้ะพี่น้องอืม
ไม่ได้ขายดอกกล้วยล่ม ดังไฟ มันบ่เป็นไฟแก๊สจังสี
เนาะบ่มีแก๊สจั่งซี้เนาะ
อืม
อ้า
มันจะดังไฟขึ้นเออ
อืม
นั่งเข้าไปแล้ว
อืมบ่แม่นหามาไว้เด้พี่น้องฮอดยามกินอันหน้าฤดูกาลแหย่ไข่มดแดงนี่ก็ไปแหย่มาแต่พอกินเนาะ
อืม
บ่ได้แหย่มาจนว่าเออได้พอกินแล้วก็กลับบ้านเนาะแม่เนาะ
อืม
เอออันนี้เอาว่าซั่นคันว่าไปหาเห็ดก็ไปไต่ตั้งแต่มันคนบ่ทันได้
บ่เคย บ่เคยว่าสิเคยขายเคยนั่นเนาะก็มีตั้งแต่อันกินไผกินมัน
แม่น ได้หยังก็ เออ